สวัสดีครับ ครับคลิปนี้นะครับสิมาสอนหลักการจำโน้ตบนคอพิณนะครับ บนเต้าบนเฟส บนบาร์พิณกันแล้วกันครับ อันดับแรกคือต้องจำสิ่งที่ต้องจำให้ได้คือสายอันนี้เป็นสายหนึ่งครับ สายหนึ่งสายสองสายสามสายเปล่า สายที่หนึ่งคือเสียงมี สายที่สองคือเสียงลาสายที่สามคือเสียงมีต่ำจำสายเป่าให้ได้ก่อนนะครับสามสายว่าคือเสียงหยังหลายคนอาจจะจำได้แล้วล่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ที่ยังจำโน้ตในคอพิณบ่ทันได้ว่ามีตัวใดแน่นะครับ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่จำบ่ทันได้สายที่หนึ่งครับเฟสที่หนึ่งก็คือเสียงฟาช่องที่สองก็คือเสียงฟา sharp ฟา sharp นี่สิอยู่คนละคีย์กับคีย์พิณนะครับ คีย์พิณมาตรฐานที่ตั้งเป็น A minor นะครับเป็นคีย์เป็นสเกล A minor หรือว่า C major นะครับผมเป็นสเกลถ้าบอกในทางสากลก็จะเป็น C major นะครับผมถ้าในทาง minor เขาจะนับเป็น A minor นะครับผมคีย์เดียวกันนะครับต่อมากับซอนลาทีโดเรมีฟานะครับให้จำแค่นี้สายที่สองสายที่สองสายเป่าเสียงลาลาช่องหนึ่งบ่ต้องไปจำนะครับ ว่ามันเป็นคือเสียงหยังบ่ต้องไปจำครับบ่ต้องไปใส่ใจมันมาจำเอาช่องที่สองสายสองเนี่ยคือเสียงที่เริ่มต้นจากทีโด ช่องที่สามก็คือเรนะครับบานที่นี่สายที่สามเสียงมีต่ำสองช่องบ่ต้องไปจำมันครับเรามาจำช่องที่สามช่องที่สี่ครับก็คือเสียงซอนเสียงล่านะครับ อันนี้หลักการจำสำหรับคนที่ฝึกใหม่อีหลีนะครับผมคือคนที่หัดใหม่อีหลีเริ่มต้นใหม่อีหลีที่ยังจำบ่ทันได้ว่าช่องนี้มันคือโน้ตอีหยังช่องนี้มันคือโน้ตอีหยังนะครับ ให้ทุกคนคันผู้ใดมีพิณแล้ว เขียนใส่ติ๊กเกอร์ หรือว่าใส่อีหยังก็ติดไว้เลยครับ ติดใส่เฟซไว้เลย ติดใส่เฟซเจ้าของไว้นะครับ ที่ผมเขียนให้นี่คือ ถ้าเราเล่นใหม่นี่ถ้าเราจำได้นี่เราสามารถเล่นลายได้ทุกลายนะครับเราบ่จำเป็นต้องไปจำหมดคือตัวโน้ตที่มันบ่มีนี่ครับที่ผมบ่ได้เขียนนี่มันก็คือมันก็ไล่คล้ายๆกันนะครับผม pattern เดียวกันจังคือจังแบบสายหนึ่งกับสายสามมันก็เป็น pattern เดียวกันแค่คนละเสียงครับ ที่ผมบ่เขียนนี่ก็คือบ่อยากให้คนที่เริ่มต้นใหม่งงว่าเออมันเป็นหยังคือมีหลายเสียงแท้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้เอาใหม่ทีหลังว่ามันคือโน้ตอิหยังช่องว่างที่บ่ได้เขียนเนี่ยครับ สมมุติเนาะสาย 3 ที่ผมบ่ได้เขียนนี่มันก็เป็นเสียงเดียวกันกับสาย 1 ฟา ฟา sharp ซอล ลา ที โด เร มี คือกันกับสาย 1 เลยนะครับ สายที่ 2 คันเฮาอยากรู้ว่าตัวนี้มันเสียงหยังเฮาก็ไล่ไป ที โด เร เรแล้วอะไร เรแล้วมี ฟา ซอล ลา ที pattern เดียวกันครับ ทีแล้วก็โด เร คือเก่านะครับ ถ้าสุดสายหนึ่ง สายหนึ่งมันสุดที่ฟานะครับเฮาอยากรู้ว่าต่อไปมันคือหยัง ฟาเฮาก็มาเบิ่งอยู่นี่ฟา ฟาซอลต่อมาก็สิเป็นซอลนะครับ ซอลลาทีโดเรมี pattern เดียวกันไล่แค่ไล่โน้ตสเกล C major โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับมี 7 ตัว โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับตัวโน้ตในสเกล A minor นะครับนี่พิณคีย์พิณที่เป็นคีย์ A minor นะครับ บ่ต้องจำหยังหลายให้มันหกสมองนะครับจำแค่นี้สำหรับคนที่ยังจำบ่ทันได้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่จำได้ก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ หลักการจำง่ายๆแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ